สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นของวันที่ 15 นะครับมิถุนายนนะครับ วันนี้ทางร้านก็ จะพามาชมนะครับ เป็นของ power ของVCS นะครับของอาจารย์เหลืองนะครับ บ้านนานะครับวิเชียรศิลป์นะครับ บ้านนานะครับท่านนี้ก็ จะเป็น 3,200 วัตต์นะครับแท่นนี้นะครับ ก็จะเป็นวัตต์ใหม่นะครับ เป็นรุ่นใหม่ตัวที่แกทำมานะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถขับ 18 ได้ข้างละ 2 ข้างละ 3 ได้นะครับแท่นนี้นะครับ สามารถขับ 18 นะครับ สามารถขับ 18 นิ้วนะครับ ข้างละ 2 ข้างละ 3 ได้สบายนะครับ มาดูข้างในนะครับ ผมก็เปิดฝาไว้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพัดลมของเทอร์โบนะครับพัดลมก็จะเป็นของเทอร์โบเลยนะครับ หมุนไวนะครับ ระบายความร้อนได้ดีนะครับท่านนี้ก็ สภาพก็ประมาณอยู่ที่ประมาณ 85% นะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ ไม่เคยซ่อมนะครับท่านนี้ก็ ของอาจารย์เหลืองนะครับ ของ วิเชียรศิลป์นะครับ ก็จะ รับประกันตลอดชีพนะครับ มีปัญหาโทรไปหาแกได้ตลอดนะครับ อยู่นะครับ หรือนะครับไม่มีเบอร์โทรนะครับ โทรมาหาผมได้นะครับ ซื้อเครื่องกับผมไปนะครับ2-3 ปีนะครับ มีปัญหาข้อแคกหรืออะไรก็โทรมาหาผมได้ ผมก็จะให้เบอร์วิเชียรศิลป์โทรสอบถามแกได้ตลอดชีพนะครับท่านนี้นะครับรับประกันนะครับ ใช้แล้วมั่นใจนะครับ หายห่วงแน่นอนนะครับ ใช้แล้วมั่นใจหายห่วงแน่นอนนะครับ ท่านนี้นะครับ สามารถขับ 18 ได้ 6 ดอก 4 ดอก 6 ดอกนะครับ เสียงกลางได้เช่นกันนะครับ เสียงกลางสามารถขับได้ข้างละ 4 นะครับ เสียงกลางนะครับ สำหรับบางท่านที่กำลังมองหานะครับ ให้ราคาย่อมเยาไปเลยนะครับ ก็รับนะครับ รับแลกตีเทิร์นนะครับ รับแลกตีเทิร์นจำนำนะครับ รับฝากขายสินค้านะครับ มาจำมาขายนะครับ มาแลกมาตีเทิร์นได้หมดทุกอย่างแล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะครับ ผมทำให้ลูกค้าภูมิใจได้อยู่แล้วนะครับ คือลูกค้าอยากขายนะครับ อยากแลกตีเทิร์นนะครับ ก็เอาพวก ของที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ หรืออยากอัปเกรดเป็นรุ่นใหม่ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ เบอร์โทรก็ 0837398945 นะครับ 0837398945 ที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์สินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับ ก็ฝากพี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ มา แท่นนี้นะครับ แท่นนี้นะครับ ทำขึ้นนะครับ ทำขึ้นก็เอาเรื่องอยู่นะครับ ใกล้ๆหลัก3นะครับแท่นนี้นะครับ แต่ผมให้ราคานะครับ ให้ราคาไปเลยนะครับ ผมให้ไปเลยนะครับ ในราคาอยู่ที่ 11,500 บาทนะครับ ไปเลยนะครับ มีแค่แท่นนี้แท่นเดียวนะครับ อีกแท่นหนึ่งนะครับที่เป็นหน้า 3,200ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ รุ่นนั้นเป็น 4,500นะครับ ผมเช็ควัตต์ผิดนะครับ ขออภัยนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น 3,200นะครับ แต่ตัวนั้นมันหน้า 3,200นะครับ เพราะอาจารย์เหลือนะครับ วัตต์แท้ๆจริงนะครับ มันอยู่ที่ 4,500นะครับ อีกตัวหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ 3,200นะครับ 3,200นะครับ ให้ไปเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 11,500 บาทนะครับ 11,500 บาท ก็จะมีตัวเล็กของผมอยู่ที่ประมาณ 6,900นะครับ แท่นหนึ่งนะครับ ก็เอาตัวนี้ไปขับเบสอีกแท่นหนึ่งก็ขับกลางได้นะครับ ก็จะเป็นงานของVCS เหมือนกันนะครับ ของวิเชียรศิลป์นะครับ มีทั้งหมดตอนนี้ผมมีอยู่ 3 แท่นนะครับ แท่นนี้นะครับ มีอยู่ 3 แท่น มี 1,600 วัตต์นะครับ 1,600 วัตต์ แล้วก็ 3,200 แล้วก็ 4,500นะครับ 1,600นะครับ 1,600อยู่ที่ 6,900นะครับ 1,600อยู่ที่ 6,900นะครับ 3,200อยู่ที่ 11,500นะครับ 4,500อยู่ที่ 15,000นะครับ 4,500อยู่ที่ 15,000นะครับ แต่หน้ามันเป็น 3,200นะครับ แต่ไส้ 4,500นะครับเพราะแกทำตัวกล่องแต่กล่องยาวตัวนี้กล่องยาวนะครับ แกติดแกไม่มีนี่ครับตรงนี้นะครับ เพราะแกก็เลยใส่แท่นยาวสติกเกอร์ตัวนี้แก เป็นติด 3,200นะครับ แต่ตัว sink อ่ะยาวกว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 3,200นะครับ แล้วก็มี 4,500นะครับ 4,500แล้วก็ จะเป็น 1,600นะครับ มีทั้งหมดอยู่ 3 แท่นนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ หรือจะเอาไปตัวนี้ขับเบสอีก 6,900 ขับกลางก็ได้แล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะครับแท่นนี้ก็ราคาอยู่ที่ 11,500 บาทนะครับ 11,500 บาทสามารถนะครับขับ 18 ข้างละ 2 ข้างละ 3 ได้สบายนะครับอย่ามาลองฟังน้ำเสียงดูนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ ฝากพี่ๆทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ มีสินค้าตัวอื่นก็เอามาแลกตีเทิร์นได้อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีฝากพี่ๆทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ จะได้เห็นสินค้าไวกว่าเพื่อนนะครับ วันนี้ก็มาอธิบายยาวหน่อยนะครับ 5 นาทีนะครับ มาลองฟังน้ำเสียงนะครับ ลองฟังน้ำเสียงดูผมจะขับเบส18ข้างละ2นะครับ มาดูไฟนะครับ ไฟขึ้นกี่เม็ดนะครับ เป็นพัดลมเทอร์โบนะครับตัวนี้นะครับ พี่ สวิตช์ไฟอยู่นี่ เปิดไฟก่อน เปิดไฟก่อนพี่สวิตช์ไฟอยู่นั่นนะ เปิดทั้ง3ดวงเลย เดี๋ยวผม สามารถขับ18ได้ข้างละ3นะครับสบายนะครับผ่านมาก็แวบเข้ามาชมได้นะครับ ด้านหลังนะครับพัดลมเทอร์โบโหแรงนะครับพัดลมนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ระบายความร้อนได้ดีมากนะครับฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับราคาแท่นละ 11,500 บาทนะครับผ่านมาแวบเข้ามาได้นะครับฝากพี่ๆทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก็ไว้เจอในคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับไว้เจอในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ